สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับร้านตังตังโกสนนะครับพี่ในวันอาทิตย์นะครับพี่วันนี้นะครับก็จะมาจัดโปรรอบสุดท้ายนะครับพี่เป็น รอบนี้ก็จะมีถึงวันที่วันอังคารนะครับวันอังคารนะครับรอบนี้นะรอบสุดท้ายนะครับจะเป็นโปรจับคู่นะครับไซส์8นิ้ว ซื้อ1คู่ลด40 บาทไซส์6นิ้วซื้อ1คู่ลด20 บาทนะครับวันนี้ก็จะมารวม2ไซส์ในคลิปเดียวนะครับวันนี้ก็รบกวนลูกค้านะครับดูให้จบคลิปนะครับวันนี้มีไม้สวยๆเยอะแยะเลยนะครับนะมาเริ่มที่8นิ้วก่อนเลยนะครับ นะครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าตากใบนะครับ ตากใบนะครับไซส์นี้ขอในราคาที่200 บาทนะครับ จัดโปรโมชั่นนะครับ ทั้งโปรราคาต้นไม้และโปร จับคู่นะครับนะแล้วก็ต้นนี้ครับ ต้นนี้ชื่อว่า พญาฤทธิลงค์นะครับต้นนี้200 บาทครับต้นนี้ นะครับ วันนี้ที่ร้านก็มีบริการเก็บเงินปลายทางแล้วนะครับพี่ท่านใดสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับไม่สะดวกโอนเงินก็สามารถจ่าย หน้าบ้านได้เลยนะครับมาต้นนี้นำเสนอก่อนนะครับต้นนี้เป็นลูกไม้ที่สวนเองนะครับลูกไม้เมล็ดนะ ตัดมา2รอบแล้วนะครับก็ยังเป็นใบเล็กอยู่นะครับก็จะขายเป็นในชื่อกระดิ่งทองแล้วกันนะครับต้นนี้นะ กระดิ่งทองนะครับต้นนี้ขอในราคา220 บาทครับอันนี้เป็นไม้เรือนเล็กนะครับ ไม้เรือนเล็กต้องเลี้ยงฟอร์มพุ่มนะครับถึงจะดูใหญ่นะครับ220 บาทนะมีต้นเดียวนะครับ มีต้นเดียวต้นที่เหลือเดี๋ยวเก็บไว้ทำพันธุ์ก่อนนะครับ ต่อมาครับต้นนี้ครับหลวงสรศักดิ์นะครับ หลวงสรศักดิ์ต้นนี้ขอ220ครับ หลวงสรศักดิ์220 บาทครับ แล้วก็ต่อมาครับต้นนี้ก็เป็นลูกไม้ที่สวนเหมือนกันครับต้นนี้มีชื่อว่าโชคลาภนะครับ โชคลาภนะครับต้นนี้นะ ไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ220 บาทนะครับโชคลาภ ต้นนี้เป็นไม้กัดสีชมพูนะครับ เป็นไม้กัดสีชมพูนะครับ ผมมีฟอร์มพุ่มให้ดูอยู่เดี๋ยวเอามาโชว์หน่อยฟอร์มพุ่มนะครับ ฟอร์มพุ่มผมจะแบบจะใหญ่ๆสวยๆหน่อย ครับ นี่อันนี้นะครับทำฟอร์มพุ่มไว้นะแต่ยังไม่ขายนะครับอันนี้เป็นโชคลาภนะครับฟอร์มพุ่ม นะครับนี้ลองเลี้ยงก่อนนะว่าจะไปสุดแค่ไหนนะครับ นะแล้วก็มาต่อที่จังหวัดนะครับนครพนมนะครับ220 บาทนะครับ จังหวัดนครพนมครับ220 บาทนะครับ นี่จัดโปรราคาพิเศษพิเศษเลยนะครับ แล้วก็พี่ท่านใดนะครับที่สนใจต้นไหนนะก็สามารถ โทรมาสั่งได้เลยนะครับที่เบอร์098นะครับ146นะครับ6569ได้เลยหรือว่าแอดไลน์มาก็ได้นะครับแล้วก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับฝากติดตามช่อง ร้านสวนต่างๆไว้ด้วยนะครับ นี่นะครับต้นนี้มีชื่อว่าด่านช้างนะครับด่านช้างใบสวยมาก นะครับ ไม้เป็นระเบียบมากต้นนี้นะครับ220 บาทครับด่านช้าง ด่านช้างนะครับ220 บาทเท่านั้นครับ ต้นใหญ่ๆเลยนะ ต่อมาครับพี่หลักชัยนะครับต้นนี้นะมีชื่อว่าหลักชัยนะครับหลักชัย200นะครับ หลักชัย200 บาทเท่านั้นนะครับต้นนี้ ไซส์8 นิ้วนะครับ ต่อมาครับนางมัสซีนะครับ220 บาท สีสวยมาก นางมัสซีนะครับ220 บาทนะครับเป็นไม้เก่านะ ต่อมาครับเพชรพระนารายณ์นะครับ200 บาทนะครับเพชรพระนารายณ์200 บาทเท่านั้นนะครับเพชรพระนารายณ์ ต่อมาครับเศรษฐีสุพรรณครับต้นละ200 บาทนะครับเศรษฐีสุพรรณ ต้นที่1นะครับ เศรษฐีสุพรรณ ก็ต้นที่2ครับ200 บาทนะครับเศรษฐีสุพรรณนะ ต่อมาครับ ตะการตาตัวนี้ไม่ขายดีกว่า ต่อมาครับบางลำพูนะครับบางลำพูต้นนี้220 บาทครับ บางลำพูนะครับ220 บาทครับ บางลำพู นะครับ แล้วก็ต่อมาครับยอดทองนะครับยอดทอง200 บาทนะครับยอดทอง200 บาทเท่านั้นนะครับต้นที่1นะครับยอดทอง เป็นไม้ระเบียบใบดีนะครับระเบียบใบสวยนะครับแล้วก็ไม้สีออกส้มๆแดงๆนะครับต้นนี้นะต้นที่2ครับ200 บาทนะครับยอดทอง ต้นที่2นะครับ200 บาทครับยอดทองนะ ต่อมาครับ มณีนพรัตน์นะครับ200 บาทครับมณีนพรัตน์ เลี้ยงฟอร์มเดี่ยวสีก็จะสวยประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับโชคชูชัยนะครับ220 บาทครับ ไซส์8 นิ้วต้นใหญ่ๆเลยนะครับ โชคชูชัย ต่อมาครับเถนขวาดนะครับเถนขวาด220 บาทครับ เถนขวาดลานนะครับ ไม้เก่านะครับ220 บาทเท่านั้นครับ สวยๆเลยนะ แล้วก็ต่อมาครับ ตัวนี้ทองเสน่หาครับ250 บาทนะครับทองเสน่หา250นะครับ ทองเสน่หา ต่อมาครับ สหัสเดชะนะครับ220สหัสเดชะ220 บาทนะครับ ต่อมาราชประสงค์ครับ220 บาทครับ ราชประสงค์220 บาท ต่อมาครับเศรษฐีพัทยานะครับ220 บาทครับเศรษฐีพัทยานะครับ220 บาทนะครับ วันนี้แดดดีมากเลยนะวันนี้ ต่อมาครับอายาเรศนะครับอายาเรศ200 บาทนะครับอายาเรศ200 บาทนะครับ อายาเรศ ต้นใหญ่ๆไซส์8 นิ้ว ต่อมาครับราศีธนูนะครับราศีธนู250 บาทครับ ราศีธนูนะครับ250 บาทนะครับ ต่อมานะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ220 บาทนะครับจังหวัดกำแพงเพชร220นะครับ ต่อมาครับยุคนทรต้นนี้โอ้โหใหญ่สวยมากนะครับยุคนทรครับต้นนี้ขอในราคา270 บาทครับ ยุคนทร270 บาทนะครับ ต่อมาครับต้นนี้ไก่ฟ้าพญารอนะครับ200 บาทนะครับต้นที่1ไก่ฟ้าพญารอ ต้นที่2ครับ220 บาทนะครับต้นที่2ต่อมาครับโอ้ตอนนี้เจ้าโลกสีสวยมากเจ้าโลกนะครับต้นที่1 220 บาทนะครับเจ้าโลก สีดีมากนะครับตอนนี้เจ้าโลก ได้ปุ๋ยดี ต่อมาครับต้นที่2 230 บาทต้นที่2เจ้าโลก เจ้าโลกตัวดั้งเดิมนะ ปกติเห็นเขียวๆ ไม่มีสีเฉยเลย ต่อมาครับน้ำตกไซโยกนะครับ220 บาทน้ำตกไซโยก น้ำตกไซโยกครับ220 บาทครับผม สวยๆ ต่อมาครับวันนี้ เพชรพันนารายณ์นะครับ250 บาท เพชรพันนารายณ์250 บาทต้นใหญ่มาก ความดี ต่อมาครับเพชรสายลุง
อืม
เฮ้ย เพชร ลัดหลวง เพชรลัดหลวงครับ240 บาทครับต้นนี้ สีสวยมาก
สองสี่เหรอ
ต่อมาครับพระราม200 บาทครับ พระรามใบยาว200 บาทนะครับ พระราม ต่อมา โห ตรีทศพินครับต้นนี้ขอ250 บาท ตรีทศพินนะครับ มาต้นนี้จะออกส้มนะครับ ถ้าเป็นตรีพระศิวะจะสีแดงนะครับแต่นี้ตรีทศพินนะ ต่อมาครับท่าแพรนะครับ220ท่าแพรนะครับ220 บาท อ้าวลืมต้นหนึ่งนะครับเมื่อกี้หลวงสรศักดิ์ต้นที่หนึ่งนะอันนี้ต้นสองจะใหญ่หน่อยนะครับ หลวงสรศักดิ์ต้นสองนะครับ240 บาท หลวงสรศักดิ์ ต้นที่สองครับจะใหญ่ๆหน่อย240นะครับหลวงสรศักดิ์ แล้วก็ต่อมาครับ นี่ แขกดำนะครับต้นนี้ ดำสมชื่อเลยนะครับ แขกดำนะครับ240 บาท ใหญ่มากนะครับต้นใหญ่มาก แขกดำ แล้วก็ต่อมา แมวเสือไฟ ต้นนี้ยังไม่ขายดีกว่านะครับต้นนี้เพิ่งเปลี่ยนได้อาทิตย์เดียวนะครับยังไม่ขายนะครับ เดี๋ยวมีต้นเล็กมาปล่อยนะครับวันนี้ แล้วก็ต่อมาครับ นี่เลย ลูกปทุมนะครับ เป็นลูกของจังหวัดปทุมนะต้นนี้220 บาทนะครับเป็นไม้กระจุดนะสีชมพูด้วย นะครับสวยๆเลยนะครับ220 บาทนะครับต้นนี้ แล้วก็ลูกไม้ครับไซส์8 นิ้วนะครับลูกไม้ต้นที่1นะครับ220 บาท ลูกไม้นะครับ ต้นที่1สีสวยนะสีแดง ก็ลูกไม้นะครับต้น2ครับต้นนี้นะครับใครได้ไปครอบครองนะลูกไม้ต้นนี้สวยมาก350ครับต้นนี้ขอราคาเดิมเลยนะ350นะครับ ลูกไม้ สีแดงมากต้นนี้นะครับแดง ก็ต่อมาครับเป็นไซส์6 นิ้วแล้วนะไซส์6 นิ้ว เดี๋ยวแมวก่อนเลยนะครับเมื่อกี้แมวนะครับอันนี้ถ้าเปลี่ยนไซส์8 นิ้วนะครับจะพอๆกับไซส์เมื่อกี้เลยนะที่ผมยกมานะครับนี่ นะครับเอาไปต้นละ180 บาทนะครับ แมวต้นที่1แล้วก็ต้นที่2ครับ ต้นที่2ต้นนี้ขอ200 บาทครับต้นที่2ต้นนี้ใหญ่นะ นี่นะครับ6 นิ้วนะครับ6 นิ้ว แล้วก็ต่อมาครับนี่ไม้เก่าหายากตัวหนึ่ง หอย เจ้าเมือง เจ้าเมืองต้นที่1นะครับ150 บาทนะครับ เจ้าเมือง150นี่คือไม้ไซส์6 นิ้วนะ แต่ต้นใหญ่มาก นี่ครับดูต้นที่2ครับเจ้าเมืองนะโอ้โห อลังการมากนะครับต้นนี้เอาไป180 บาทครับ ที่จริงไซส์คือไซส์8 นิ้วครับแต่ผมไม่มีเวลาเปลี่ยน <laughs> ผมไม่มีเวลาเปลี่ยนกระถางนะต่อมาครับเต่ารัตนชัยนะครับ 150เต่าเวทัสโอ้หลงเต่าละเต่าเวทัสนะครับ150นี่ครับต้นที่1แล้วก็ต้นที่2ครับ
เวทัส
ต้น2เท่าไหร่นะ100เท่าไหร่นะ
เจ็ด
170 บาทนะครับต้นที่2 170ไซส์ใหญ่ เต่าเวทัสส่วนนี้นะครับโตไวมากนะครับตัวตังๆนะโตไวมาก ต่อมาครับตัวนี้สุวรรณสามครับสุวรรณสาม150ครับ สุวรรณสาม150นะครับ ไซส์6นิ้วจับคู่ก็จะได้ส่วนลดส่วนลด20 บาทนะครับสำหรับไซส์6นิ้วนะ แล้วต่อมาครับลิ้นมังกรครับลิ้นมังกร150ครับลิ้นมังกร ลิ้นมังกรนะครับ150มาต้นนี้โตเร็วนะ สีดีด้วยนะครับ แล้วต่อมานะครับเต่ารัตนชัยนะครับเต่ารัตนชัยตัวที่1ครับ150เต่ารัตนชัยนะครับตัวที่1 150 บาทนะครับ ต้นที่2นะครับต้นที่2 150 บาทครับ ต้นที่2 150 บาทนะครับต้นที่2นะครับ ต่อมาครับต่อมาต้นนี้นะครับมีชื่อว่า กระบวยเพชร150 บาท กระบวยเพชร150 บาทกระบวยเพชรนะครับ ต่อมาพระรามสี่150ครับพระรามสี่ ต่อมาเจ้าเงาะนะครับเจ้าเงาะต้นหนึ่งนะครับ เจ้าเงาะ เอาไปวันนี้ราคาพิเศษ150ต้นใหญ่นะ ต้นที่2ครับเท่ากันเลย150 บาท เจ้าเงาะ ต่อมาต้นนี้นะครับเป็นเรืออสูรวายุพักนะครับต้นนี้ขอ180ครับ เรืออสูรวายุพักนะครับ ไม่เอาดีกว่าเอาไป170 บาทพอ170 บาทอสูรวายุพักนะครับ เรืออสูรทำยากนะเรืออสูร ต่อมาจากสินสาครนะครับ150สินสาคร150 บาทครับ สำหรับพี่ที่จะมารับหน้าสวนก็มาได้นะครับพี่จะได้ส่วนลดนะ มาหน้าสวนได้ราคาหน้าสวนเลยนะครับต่อมาครับปางทองครับปางทองขอ150 บาทครับ จัดโปรพิเศษพิเศษเลยนะครับวันนี้ ปรางทองนะครับ ต่อมาครับสีทันดอนนะครับสีทันดอน เอาไปเลยครับ170 บาทต้นใหญ่ๆ สีทันดอน ต่อมามหาราชนะครับเอาไป120 บาท <laughs> ตัวนี้ราคาพิเศษไปเลย120นะครับ ต่อมาครับปรางทิพย์นะครับต้นใหญ่มาก ปรางทิพย์เอาไป150 บาทครับปรางทิพย์ ปรางทิพย์150 บาทนะครับปรางทิพย์ ต่อมาครับเศรษฐีท่าเสานะครับ150 บาทนะครับ เศรษฐีท่าเสา ต่อมาครับพระรามเจ็ดนะครับพระรามเจ็ดเอาไป150 บาทครับ พระรามเจ็ด นะครับ ต่อมาครับ ปิ่นแก้ว150ครับ ปิ่นแก้ว150 บาท ปิ่นแก้วนะครับ ต่อมาลำพญานะครับลำพญา150นะครับลำพญา พอแดดลงก็จะมองไม่ค่อยเห็นสีเท่าไหร่ นะครับ ลำพญา150จอมจักรวาลครับ150ต้นที่1จอมจักรวาลนะครับ150ต้นที่1 150ต้นที่2ครับ จอมจักรวาล ต่อมาครับ รัตติการนะครับรัตติการเอาไป170 บาทแล้วกันครับรัตติการ ต้นใหญ่170ต่อมาครับสุขิรินนะครับ150สุขิริน150 บาทนะครับ สุขิริน150ต่อมาอุ้มทรัพย์ อุ้มทรัพย์150ครับ อุ้มทรัพย์150 บาท โอ้เชียงตุง ต้นนี้ใหญ่มาก เจ้าเชียงตุงครับไซส์นี้ขอในราคา180 บาทครับเจ้าเชียงตุง กัดสีลายหินอ่อนนะสวยมากนะครับ เจ้าเชียงตุงต้นนี้180 บาทนะครับ ต่อมาลายพาดกรเท่าไหร่นะลายพาดกร ลายพาดกรครับต้นนี้180 บาทแล้วกันครับต้นนี้ ใหญ่นะครับ ต้นนี้ใหญ่180นะครับโอ้ใหญ่จริงครับต้นนี้180ต่อมาฟอลคอน ฟอลคอน150 บาทฟอลคอน ต่อมาครับ ลูกพญาลิงแดง ต้นนี้มี2กิ่งนะขอ180ลูกพญาลิงแดง180 บาท ต่อมาลูกไม้เบอร์1ครับ ไม่ใช่อำนาจเจริญนะอันนี้เป็นลูกไม้สีแดงเหมือนกันใบคล้ายๆกันนะครับแต่ไม่ใช่อำนาจนะ อันนี้เป็นลูกไม้150ครับลูกไม้ ลูกไม้เบอร์2ต้นนี้ขอ180ครับ ถ้าใครอยากเห็นต้นแม่เป็นยังไงนะบอกได้เลยนะครับอยากเห็นฟอร์มใหญ่นะผมมี รูปเก่าที่ถ่ายไว้อยู่นะครับต้นแม่ไซส์11นิ้วนะแต่ต้นนั้นปล่อยไปแล้วต้นใหญ่นะครับกัดแดงมากนะครับ นะต้นนี้ขอ180ลูกไม้เบอร์2 180ลูกไม้เบอร์3เป็นใบตรีนะครับต้นนี้170 บาท170 บาท แล้วก็วันนี้นะครับมีมานำเสนอไซส์8นิ้วกับไซส์6นิ้วนะครับแล้วก็พี่ท่านใดที่สนใจสายพันธุ์อะไรนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์098นะครับพี่146นะครับ6569ได้เลยครับหรือว่า add ไลน์มาก็ได้นะครับตัวนี้นะครับฝากติดตามร้านตังค์ตังค์โกสนไว้ด้วยนะครับแล้วก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ